สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้คำสระอูกันนะคะ คำมาตรากอกาสระอูนะคะ สระอูหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสระเสียงอะไรคะเสียงยาวเนาะเวลาเขียนก็อยู่ด้านล่างของพยัญชนะต้นนะคะสระอูคล้ายๆสระอูค่ะแต่จะมีโค้งขึ้นมาเขียนคล้ายๆบอใบไม้ตัวเล็กๆนะคะ อยู่ด้านล่างสระอูเวลาลากเสียงจะเป็นเสียงยาวนะคะอู อูนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านคำสระอูนะคะ โดยใช้พยัญชนะที่ นะคะ เป็นพยัญชนะ อักษรต่ำนะคะ เรายังอยู่กับพยัญชนะอักษรต่ำอยู่นะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกอ่านกันเลยค่ะ เราอ่านแบบแจกลูกสะกดคำก่อนนะ นี่ค่ะคอควายสระอู คู คออูคู คออูคู เปลี่ยนค่ะ งู งออูงู งออูงู ชูค่ะชออูชู ชออูชู เปลี่ยนเป็นซอโซ่ค่ะซู ซออูซู ซออู ซู นอหนูค่ะนู นออูนู นออูนู ต่อไปค่ะฟอฟันสระอูฟู ฟออูฟู ฟออูฟู ต่อไปค่ะรอเรือสระอูรู รออู รู รออู รู วอแหวนสระอูค่ะวู วออู วู วออู วู นะคะเนี่ยค่ะฝึกคำสระอูนะคะเดี๋ยวเราไปฝึกอ่านบน กระดานดำกันสะกดด้วยแล้วก็อ่านเป็นคำด้วยนะคะแป๊บนึงขอครูไปเอาไม้ชี้ก่อนนะคะ มาดูนะคะมาดูคำสระอูนะคะมีทั้งแบบพยางค์เดียวหลายพยางค์นะคะบนกระดานดำนะคะ เริ่มแบบสะกดคำก่อนนะคะคู คออูคู งู งออู งู ชู ชออูชู ซู ซอ อูซู ทู ทอ อูทู ภู พออูภู ฟู ฟออูฟู มู มออูมู ยู ยออูยู รู รออูรู รออูรู อ่ะมาเป็นคำสองพยางค์นะคะ คูนา คออูคู นออานา คูนา รูงู รออูรู งออูงู รูงู ชูมือ ชออูชู มออือมือ ชู มือ ฟูฟู ฟออูฟู ฟออูฟู ฟู ฟู บาลู บออาบา ลออูลู บาลู นามีงู นออานา มออีมี งออูงู นามีงู งูมีตา งออูงู มออีมี ตออาตา งูมีตา ตาชูมือ ตออาตา ชออูชู มออือมือ ตาชูมือ นูรียา นออูนู รออีรี ยออายา นูรียา จะ ปะรูโอ้ครูเขียนผิดด้วยนะคะ เดี๋ยวครูลบหน่อยนึงจะปะรูป่ะในหนังสือนะคะ ใช่ละจะปะรู จะปะรูครูเขียนผิด อ่ะจออะจะปออะปะรออูรูจะปะรู อ่ะเดี๋ยวเราลองอ่านเป็นคำนะคะ คู งู ชู ซู ทู ฟู ฟู มู ยู รู คูนา รูงู ชูมือ ฟูฟู บาลู นามีงู งูมี ตา ตาชูมือ นูรียา จะปะรูอีกรอบนะคะ คู งู ชู ซู ทู ภู ฟู มู ยู รู คูนา รูงู ชูมือ ฟูฟู บาลู นามีงู งูมีตา ตาชูมือ นูรียา จะปะรูนะคะ นักเรียนอ่านทวนหลาย ๆ ครั้งนะคะ อย่างที่ครูย้ำเลย ใครที่ยังอ่านไม่คล่องนักเรียนก็สะกดไปอ่านไปก็ได้ แต่พยายามอ่านให้เป็นคำให้ได้ เพราะว่าจริง ๆ ในชีวิตจริงเรานะคะ เวลาเราอ่านหนังสือเราจะไม่สะกดนะคะ เราจะไม่สะกดกันหรอก เราจะสะกดในใจแล้วอ่านเป็นคำออกมาเลย มันทำให้เราอ่านหนังสือได้คล่อง แล้วก็เกิดเป็นหนังสือนิทานยาวๆเนี้ยเรามาสะกดบางครั้งเราจะอ่านไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ความไม่รู้เรื่องราวนะคะ ฉะนั้นพยายามอ่านสะกดคำเป็นแล้วก็พยายามอ่านในใจ อ่านให้คล่อง อ่านเป็นคำให้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ก็ยังไม่ต้องเครียดนะคะบอกอ่านเป็นคำไม่ได้ก็พยายามสะกดสะกดบ่อยๆเข้า มันจะคุ้นนะคะโดยสะกดฝึกสะกดคำเดียวก่อนนะคะ พยางค์เดียวแล้วมาสะกดสองพยางค์ คูนาคออูคูนออานาอ่านเป็นคำให้ได้ว่าคูนา นะคะ ครูอาจจะพาอ่านน้อยนะคะ ในคลิปสอนเนี่ยเพราะว่าเสียงมันดัง นักเรียนอาจจะเปิดกอกลับดูนะคะ รีดูของครูหลาย ๆ รอบนะคะ ซ้ำๆหลาย ๆ รอบหรือให้คุณพ่อคุณแม่พาอ่านหลาย ๆ รอบนะคะ ส่วนการคัดลายมือนักเรียนสังเกตนะคะสระอูเนี่ยมันอยู่ด้านล่าง อย่าเขียนใหญ่จนเกินไป ถ้าเกิดเขียนใหญ่จนเกินไป มันจะไปชนกับคำด้านล่างนะคะ สังเกตครูดูนะคะคำสระอูครูสระอูครูไม่ใหญ่ค่ะ เล็กๆ เหมือนบอใบไม้ตัวเล็ก ๆ นะคะบอใบไม้ตัวเล็กๆอยู่ข้างใต้ เราต้องไม่ชนกับคำด้านล่างนะคะ ไม่เขียนยาวจนเกินไป ไม่เขียนสระอูใหญ่จนเกินไปนะลูก แล้วก็เกิดคำมัน5คำไม่พอ นักเรียนก็กะระยะเอาแค่3คำแบบครูก็ได้นะคะ ไม่ต้องตามในหนังสือ3คำก็กำลังสวยนะคะ อย่าเบียดกัน อย่าเบียดกันจนเกินไป แล้วก็อย่าห่างกันจนเกินไป เดี๋ยวอีกหน้าหนึ่งนะคะ อีกสไลด์หนึ่งครูจะมีวิธีการเขียนให้ดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปฟังการอธิบายสักครั้งหนึ่งสำหรับตรงนี้นะคะ ฝึกอ่านเยอะๆค่ะ สู้ๆนะคะสระอูแล้ว บ๊ายบายค่ะ